สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง ViVi Channel นะคะ วันนี้ Vivi ก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Reborn Rich เกิดใหม่อีกครั้งในตระกูลที่ฆ่าผมในตอนที่ ห้า ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันนะคะ Vivi ก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Vivi ทำซีรีส์ต่อไปออกมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้โดนลบบ่อยมากเลยค่ะ ไม่รู้ทำไมแต่วีวีก็จะพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบที่คลิปไม่โดนลบเราเพื่อนๆก็ดูกันได้อย่างสบายตานะคะ แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบดูซีรีส์ถือมือถือจะหล่นใส่หน้า วันนี้มีตัวช่วยค่ะ เป็นที่วางมือถือของแบรนด์โฮโคที่วิวีเองก็ใช้อยู่ ปรับระดับได้แทบจะทุกองศาเลยนะคะ เวลานั่งดูซีรีส์ก็จะได้มีที่วางไม่ต้องถือเองค่ะ เดี๋ยววิวีจะแปะลิงก์ซื้อสินค้าไว้ให้ด้านล่างนะคะ ใครสนใจไปตามๆก็ตามไปได้เลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปฟังการสปอยกันเลยค่ะ Reborn Rich เกิดใหม่อีกครั้งในตระกูลที่ฆ่าผมตอนที่ ห้า และในตอนนี้เรื่องราวก็ดำเนินมาถึงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด แล้วนะคะ ขณะนี้เกาหลีกลายเป็นประเทศที่ถูกเรียกว่าล้มละลาย เพราะสภาพเศรษฐกิจเสียหายอย่างหนักกิจการมากมายทั้งเล็กใหญ่ ต่างก็มีแต่หนี้สินไปต่อไม่ได้ ต้องปิดตัวลง และรัฐบาลเกาหลีก็ต้องขอความช่วยเหลือทางการเงินจากทาง ไอ เอ็ม เอฟ ส่วนแม่และพ่อของพระเอก สมัยเขาเป็นยุนฮยอนอู ต่างก็ยากลำบากค่ะ ส่วนทางด้านของซุนยังกรุ๊ปก็กำลังพูดคุยกันถึงปัญหานี้ การที่ ไอ เอ็ม เอฟ ช่วยเหลือ มันก็ต้องมีเงื่อนไข เสนอเงินเพื่อให้เกาหลีเปิดตลาดเสรีและปฏิรูปกลุ่มบริษัทใหญ่ และนี่แหละค่ะ ที่ทำให้คุณปู่ไม่พอใจเอามากๆ กลุ่มบริษัทใหญ่ก็ซุนยังไงจะใครล่ะ มันเห็นว่าเราเป็นอาณานิคมทางเศรษฐกิจด้วยไง ให้ยืมเงินหน่อยก็มาสั่งนู่นสั่งนี่ แต่แล้วเราต้องทำยังไงล่ะ ถึงจะอยู่รอด ทางด้านพระเอกนะหรอคะ ไม่ลำบากค่ะ เพราะว่าคนที่เตรียมพร้อมเท่านั้นที่จะอยู่รอด เพราะพระเอกรู้อยู่แล้ว เขาจึงเตรียมรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจในครั้งนี้ ในประเทศเกาหลี ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด มีเพียงแค่พระเอกที่รู้ว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น ตึกว่างๆในตอนก่อน ตอนนี้กลายเป็นออฟฟิศใหม่ มีป้าย ซี อี โอ ของจินโดจุนแล้วด้วย ในตอนนี้นะคะ คุณโอซฮยอนเขาก็ลาออกจาก Power Shares มาร่วมลงทุนกับพระเอกที่เกาหลีแล้วค่ะ เปิดบริษัทใหม่ที่มีชื่อว่า Miracle Investment โดยมีคุณโอซฮยอนเป็นประธาน แต่คุณพี่เขาก็อดสงสัยไม่ได้ค่ะ ว่าพ่อหนุ่มรู้อยู่แล้วใช่ไหม เรื่องวิกฤตการณ์ค่าเงินนี่ถึงได้ลากเงิน สองหมื่นสี่พัน ล้านวอนนั่นเป็นดอลลาร์หมดเลย ทุกอย่างคือการหาเงินดอลลาร์เตรียมไว้สำหรับวันนี้ ขนาดซองวาแดหรือผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินยังไม่รู้ แต่เด็กอายุ ยี่สิบ ต้นๆรู้เนี่ยนะ ซองวาแดก็คือทำเนียบประธานาธิบดีของเกาหลีค่ะ ก็คือเหมือนทำเนียบรัฐสภาของไทยหรือว่าทำเนียบขาวเพนตากอนของอเมริกาอะไรประมาณนั้นนะคะทำไมคุณถึงคาดเดาได้ล่ะ แปลกนะ เป็นหมอดู พระเอกก็ไหลได้ค่ะผมว่าที่แปลกก็คือเมื่อปีก่อนเกาหลีมีหนี้สินมากกว่าเงินได้นะคะแต่ซองวาแดกลับดูไม่ออกอันนั้นแปลกอีกนะเคโอเซฮยอนเถียงไม่ออกตอนนี้พระเอกก็เป็นคนหนึ่งที่มีเงินดอลลาร์มากที่สุดในเกาหลีค่ะลาเรเชลก็เอาเอกสารมาให้พระเอกเซ็นแต่เขากลับเซ็นด้วยลายเซ็น เอส ดับเบิลยู ที่เป็นของหัวหน้ายุนในชาติที่แล้วโอเซฮยอนก็แปลกใจและทักไม่ใช่ชื่อย่อคุณนี่มันคืออะไรหรอเรเชลก็เลยแซวค่ะว่าชื่อไอดอลคุณแน่ๆมีข่าวเรื่องการล้มละลายของอาจินยานยนต์ออกมาบริษัทเกี่ยวกับยานยนต์ยักษ์ใหญ่อันดับสองของเกาหลีมีหนี้สินล้นพ้นตัวและนี่คือบริษัทที่พระเอกอยากจะซื้อค่ะคุณโอเซฮยอนก็งงสิคะเอาฮาปะเนี่ยบริษัทดีๆมีไม่ซื้อซื้อบริษัทที่แถมหนี้ทำจริงทำไมต้องเป็นอาจินยานยนต์ด้วยพระเอกตอบค่ะก็มันเหมาะกับพวกเรานี่ครับ Miracle ที่แปลว่าปาฏิหาริย์เพราะงั้นพวกเราก็มาสร้างมันกันเถอะในขณะที่อาจินยานยนต์ก็ปิดโรงงานเหล่าลูกจ้างต่างก็เครียดว่าจะทำยังไงกันต่อไปดีมีข่าวเรื่องการที่รัฐบาลแจ้งข่าวร้ายกับประชาชนและขอให้ใช้เงินแบบเข็มๆไว้ก่อนทางด้านคุณปู่ก็กำลังจะเข้าไปพบท่านประธานาธิบดีกับเพื่อนรักเลยค่ะคุณจินจากดายองกรุ๊ปนั่นเองมีการถามคุณปู่อย่างห่วงใยนะคะไม่กลัวเรื่องที่เกิดกับอาจินยานยนต์จะเกิดกับซุนยังเลยหรอขนาดอาจินยังไม่รอดแล้วซุนยังจะไปเหลืออะไรได้แม้หาเรื่องลับฝีปากกันแต่เช้าก็นะแล้วทำไมคุณไม่ลองขยายไประดับโลกดูบ้างล่ะไปหาเงินดอลลาร์หรือว่าทำไม่ได้ให้ซุนยังของเราทำให้เด็กมันดูหน่อยไหมล่ะแล้วก็หัวเราะกันใหญ่ so fake มากค่ะแต่แล้วคุณปู่ปากแจ๋วก็ซ่าไม่ออกเมื่อคุณจินพูดเรื่องที่พี่รองมาพบผมเพราะอยากรับช่วงต่อฮันโดเล็กล่าถ้าเป็นผมลูกทำแบบนี้ตัดหางปล่อยวัดไปแล้วนะแต่คุณยังปกป้องอยู่อีกกำลังจะด่ากลับแต่ท่านประธานาธิบดีก็มาซะก่อนค่ะหลังจากเสร็จการประชุมที่ทำเนียบคุณปู่ก็กลับมาที่บริษัทโดยมีพี่รองเล่าหรือถามไม่เลิกว่าเขาอยากให้เราทำยังไงเราต้องเสียบริษัทลูกไปจริงๆหรอคุณพ่อตะโกนใส่แล้วก็ขี้เกียจจะด่าเปลืองน้ำลายหัวหน้าอีก็เลยตอบแทนให้ค่ะว่าทำเนียบจะทำตามเงื่อนไขของ ไอ เอ็ม เอฟ แบบไม่มีข้อยกเว้นแม้กระทั่งซุนยังกรุ๊ปก็ตามพี่รองก็คุยเรื่องอาจินยานยนต์ค่ะว่าถ้าลากยาวออกไปนี่ต้องเพิ่มแน่อาจินคือระเบิดเวลาใครมันจะไปซื้อถ้าไม่ได้สมองเสื่อมแล้วใครเอ่ยจะซื้อพ่อแกจ้าและที่คุณปู่อยากได้อาจินยานยนต์ทั้งที่ลูกชายทั้งสองคัดค้านก็เพราะว่าระเบิดน่ะคือซุนยังยานยนต์ของเราต่างหากบริษัทยานยนต์ที่โหลของประเทศการได้อาจินมาคือทางรอดของซุนยังยานยนต์ทำไมพวกแกดูไม่ออกกันวะทางด้านพระเอกก็ประชุมกันค่ะโอเซฮยอนบอกเขาว่าปู่คุณก็อยากได้อาจินนะพระเอกรู้อยู่แล้วล่ะค่ะก็นั่นคือวิธีช่วยซุนยังยานยนต์เพราะว่าจะทำให้ขายได้มากขึ้นต้นทุนการผลิตก็จะลดลงด้วยแต่ก็ต้องทำให้ซุนยังเติบโตแต่ปัญหาก็คือรัฐบาลคงอยากจะยกให้ทางซุนยังมากกว่าบริษัทน้องใหม่แบบเราแต่พระเอกก็มั่นใจค่ะว่าซุนยังซื้อไม่ได้หรอกจะเพราะอะไรนะหรอคะก็เพราะว่าซุนยังมีหนี้จากการซื้อฮันโดเหล็กลาในตอนที่สี่ไงล่ะกู้เงินเต็มหมดแล้วพี่ใหญ่ก็ด่าน้องค่ะเพราะแกแหละไปเข้าทำให้ราคามันสูงขึ้นน่ะคุณปู่ไมเกรนจะขึ้นแกสองคนพอได้แล้วฉันผิดเองแหละเราเรียกหัวหน้าอีค่ะนายคือลูกชายของฉันนะวายสองพี่น้องตกกระป๋องไปแล้วค่ะจินซองจุนหรือพ่อหนุ่มหัวร้อนในตอนที่หนึ่งเรียนจบกลับมาเกาหลีแล้วค่ะแต่คนที่มารับเขา กลับเป็นผู้หญิงหน้าตาสะสวยแต่งตัวสุดแซ่บคนของคุณคงจะมาช้าหน่อยละค่ะเพราะอะไรนะหรอเพราะว่าพวกเขาโดนถ่วงเวลาไว้ไงคะทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการสร้าง destiny ในการพบกันของเราสองคนนะคะก่อนที่ครอบครัวของพวกเราจะจับคลุมถุงชนและเธอก็แนะนำตัวเองค่ะฉันชื่อโมฮยอนมินลูกสาวของฮยอนซองเดลี่เธอพราวเสน่ห์มากๆเต็มไปด้วยลูกล่อลูกชนอ่านความคิดของซอนจุนได้ทุกอย่างถ้าคุณไม่อยากแต่งก็ช่วยปฏิเสธให้ทันก็แล้วกันนะคะและเธอก็เอารูปเข้ามาให้ดูค่ะพวกรูปปาร์ตี้สุดร้านที่เมืองนอกคุณถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้นเลยนะตัวจริงดูดีกว่าเยอะพอซองจุนมาถึงหาคุณย่าเสร็จก็รีบไปหาคุณปู่เลยล่ะค่ะโอ้โหคุณปู่หัวเราะแบบเบิกบานมากมีความสุขสุดๆเขาไปเกาะหลานชายคนโตรักซะยิ่งกว่าพระเอกอีกค่ะชมด้วยนะคะว่าทำได้ดีมากเลยทางซอนจุนก็ฝากตัวต่อไปนี้ผมจะเรียนรู้จากคุณปู่ครับทางด้านคุณแม่ของซอนจุนสะใภ้หนึ่งไม่ปลื้มหน้าตาลูกสะใภ้เลยค่ะขนาดเห็นแค่รูปไม่เคยเจอตัวจริงถ้าไม่ใช่เพราะว่าพ่อแกอยู่นอกสายตาของคุณปู่ตั้งไกลฉันก็คงไม่ให้แกแต่งงานหรอกเฮ้อโยนรูปทิ้งดีกว่าแม่ไม่ปลื้มค่ะแต่ในส่วนของซองจูนปลื้มจ้าโดนตกไปเรียบร้อยแล้วจากความแซ่บและเจ้าเสน่ห์เกาหลีมันสนุกแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะวซันลาคุณปู่ก็ได้รับทราบข่าวค่ะว่าทางโอเซฮยอนเองก็อยากได้อาจินยานยนต์เหมือนกันทางด้านโอเซฮยอนก็กำลังเดินทางไปที่อาจินยานยนต์กับเรเชลค่ะในขณะนั้นมีการประท้วงของสหภาพแรงงานบริษัทอยู่พระเอกกำลังจะออกไปข้างนอกโดยมีพี่คนขับมารับเช่นเคยแต่พระเอกจะเอากุญแจรถมีใบขับขี่จ้ะขับเองได้แต่พี่คนขับก็ไม่ยอมพระเอกเลยพูดชื่อพี่รองขึ้นมาผมไม่อยากให้เขามาสารแนว่าผมจะไปไหนพี่คนขับหน้าซีดรู้อยู่แล้วหรอคะแม้ไม่รู้ก็แปลกแล้วล่ะคุณจะยังไงก็แล้วแต่เลยนะแต่ระหว่างนี้ก็พักงานไปก่อนแล้วกันลาพระเอกก็มาที่บ้านเก่าของตัวเองในสมัยเป็นยุนฮยอนอูค่ะคือชอนห้องอีกแล้วแถวนั้นย่ำแย่มากร้านรวงปิดกิจการกันหมดแม้กระทั่งร้านอาหารของแม่พระเอกเองก็ปิดกิจการเช่นกันหน้าประตูมีบิลหนี้สินมากมายรวมถึงจะตัดไฟอีกด้วยแม่ของเขามาถึงพอดีพระเอกก็เลยขอสั่งข้าวกินเขาสั่งแกงกิมจิของโปรดตักไข่ดิบออกจนแม่ทักค่ะว่าเหมือนลูกชายฉันเลยในตอนนั้นพ่อเพิ่งกลับบ้านเราก็ซื้อดอกไม้มาให้แม่ค่ะแต่โดนด่าว่าต้องประหยัดแล้วนี่คุณออกไปประท้วงมาอีกแล้วหรอคิดว่ามันจะช่วยจ่ายค่าเทอมฮยอนอูได้หรือไงพระเอกได้แต่เศร้าข้าวปลาไม่ได้กินอีกแล้วแม่พระเอกคิดว่าเกาหลีที่คุณเชื่อมั่นนักหนามันล่มสลายไปแล้วล่ะค่ะทางด้านพ่อก็เครียดผมผิดมากนักหรอตั้งแต่เรียนจบผมก็ทำงานที่อาจินยานยนต์มาสามสิบปีแต่ตอนนี้กลายเป็นไอ้โง่ที่ทำให้เมียลำบากพระเอกนึกถึงเรื่องสมัยชาติก่อนค่ะที่พ่อเขาอยากให้มีครอบครัวจากนั้นก็รีบวิ่งตามพ่อที่ออกไปก่อนแล้วแต่ว่าก็ไม่เจอใครทางด้านโอเซฮยอนก็กำลังเจรจากับประธานของอาจินยานยนต์ค่ะว่าจะรับประกันการซื้อตัวพนักงานแน่นอนจะไม่มีใครต้องตกงานเพราะว่านี่คือสิ่งที่ประธานอาจินต้องการค่ะทั้งสองก็เลยจับมือตกลงกัน พระเอกมาที่บริษัทแต่ในลิฟต์เขาเจอสาวสวยคนหนึ่งสมองเป็นเลิศเบอร์นี้ก็ต้องจำได้สิคะว่าชีคนนี้ก็คือเมียซองจุนในอนาคตคนที่ใช้ให้พระเอกไปตามตัวผัวมาภายในสามสิบนาทีในตอนที่หนึ่งนี้ละค่ะเมื่อพระเอกเข้าไปในลิฟต์เขาก็อดมองฮยอนมินไม่ได้จนเธอทักค่ะว่าฉันก็รู้จักคุณนะคุณจินโดจุนหลานชายคนเล็กแล้วจู่ๆพระเอกก็เข้าไปใกล้เธอชิดซอกคอเลยค่ะแต่ไม่ได้จะหอมนะคะเขาดึงป้ายเสื้อออกให้คุณดูรีบนะและในตอนนี้ที่เกาหลีกำลังมีแคมเปญสะสมทองค่ะโดยประชาชนก็จะบริจาคมาให้รัฐบาลเพื่อเอาไปขายหาเงินช่วยประเทศนั่นเองคุณย่าและสะใภ้ทั้งสามก็มาด้วยสิคะแต่นักข่าวสนใจแต่แม่พระเอกค่ะเพราะว่าเธอเป็นอดีตดาราเธอจึงให้สัมภาษณ์สวยๆอวยว่ามีคุณย่าเป็นต้นแบบประเทศเรากำลังลำบากก็ต้องรวมใจช่วยกันค่ะเยสะใภ้หนึ่งกับสองก็หาสั่งเลยค่ะแหมก็ว่าตากผ้าไม่แห้งสักทีรีบมาควงแขนแม่พระเอกแล้วคุณยายกันใหญ่ยิ้มหวานทั้งที่ปกติยิกหลังแม่พระเอกตลอดเวลาวงการบันเทิงอะเนาะคุณปู่กำลังคุยกับพ่อของโมฮยอนมินค่ะอีเวนต์วันนี้ก็คือการนัดดูตัวอย่างเป็นทางการของสองบ้านนั่นแหละคุณพ่อฮยอนมินบอกกับคุณปู่ว่าพรุ่งนี้หนังสือพิมพ์เราจะพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งเรื่องที่สาวๆบ้านคุณรวมแคมเปญสะสมทองปู่ก็ขอให้ลงรูปใหญ่ๆไปเลยนะและนางเอกของวันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะเธอแอบส่งสายตาออยซองจุนแหมมากันทั้งตระกูลกระทั่งพ่อและพี่ชายพระเอกซองจุนเดินเข้าไปหาฮยอนมินหันควับกันทั้งครอบครัวเมื่อทั้งสองทักทายกันอย่างเป็นทางการแต่เราคุณปู่ก็ต้องรีบออกไปเมื่อหัวหน้าอีตามแต่ว่าเจอกับพระเอกก่อนปู่เลยถามว่าแกยังให้เงินลงทุนกับโอเซฮยอนหรือเปล่าแต่พระเอกก็ปฏิเสธค่ะว่าแยกทางกันไปแล้วแล้วปู่ก็เล่าให้ฟังค่ะว่าโอเซฮยอนมันจะซื้อกิจการอาจินเหมือนกันนี่คือการกระทำที่โง่มากพระเอกเลยถามค่ะว่าทำไมถึงต่อต้านการซื้อตัวพนักงานนะมันน่าจะเป็นการบริหารที่ชอบธรรมไม่ใช่หรอครับและปู่ก็เข้าไปกระซิบกับพระเอกค่ะเวลาเลี้ยงทาสนะต้องเลี้ยงให้มันอดอยากมันจะได้เข้าใจว่าใครเป็นเจ้านายความชอบธรรมสำหรับฉันคือเงินและเงินเท่านั้นจ้ะป้ายตรงนั้นก็เขียนว่าความชอบธรรมพอดีพระเอกอยากจะอ้วกและคนที่โผล่มาทักทายเขาก็คือซองจุนค่ะสารนาฟังอยู่ก่อนแล้ว Hi bro โตขึ้นเยอะเลยนะเกือบจะจำไม่ได้ส่วนพระเอกเองก็บอกว่าผมลืมพี่ไม่ลงหรอกแหมกาแฟยังร้อนที่ผมอยู่เลยแล้วจากการสอดรู้เมื่อครู่ซองจุนคิดว่าพระเอกน่าจะไปสายกฎหมายความยุติธรรมโล่งใจจังเลยที่นายไม่คิดจะบริหารบริษัทระหว่างทางกลับบ้านฮยอนมินก็คุยกับพ่อเรื่องพระเอกค่ะพ่อก็ให้ข้อมูลว่าไม่ใช่แค่เรียนนิติมอโซแต่สอบได้คะแนนที่หนึ่งเลยด้วยทำคนขี้เหนียวอย่างประธานจินยังยกที่ดินที่บุนดังให้อีกก่อนจะมีการปรับผังเมืองเขาเลือกที่นั่นไว้ทำเงินได้มหาศาลเลยล่ะฮยองมินมองป้ายราคาที่พระเอกดึงออกให้และเปรยกับคุณพ่อว่าอยากจะเปลี่ยนพระเอกใหม่ไว้ทั้งหล่อทั้งฉลาดล้ำดูเหมือนว่าพระเอกจะตกฮยอนมินได้นะคะเนี่ยพระเอกมาซื้อกาแฟที่คาเฟ่ สั่งกาแฟเวียนนาเหมือนทุกครั้งนางเอกก็เตรียมไว้ให้แล้วค่ะคุณลูกค้ากินเมนูนี้มาปีนึงแล้วนะคะทำมาเวลาเดิมที่ฉันเข้างานอีกว่าแล้วเธอก็เขียนเบอร์โทรให้ค่ะแล้วบอกว่าพรุ่งนี้จะไปห้องสมุดฉันชอบนั่งริมหน้าต่างนะนี่คุณกินจนลากแก้วฟรีได้เป็นสิบรอบแล้วมั้งคะหลงตัวเองคิดว่าพระเอกชอบว่างั้นก็เจตนาชัดแบบนี้ใจคิดไปทางไหนล่ะแต่พระเอกก็แกล้งเธอค่ะอ่ะเอาหรอแลกได้ด้วยหรอไม่เห็นรู้เลยและทำเป็นไม่สนใจรายละเอียดในคูปองนางเอกก็หน้าแตกสิคะแต่พระเอกก็ปลอบใจค่ะไว้พรุ่งนี้ฉันจะจองที่นั่งในห้องสมุดให้เธอแล้วกันแม่พ่อหนุ่มเนื้อหอมพอกลับเข้ามาในรถเขาก็มองคูปองเป็นโหลที่เคยได้จากคาเฟ่นี้ค่ะเราก็ยิ้มออกมาในระหว่างการแถลงข่าวเข้าซื้ออาจินยานยนต์โดยบริษัทมิราเคิลก็มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นค่ะในตอนที่พระเอกกำลังไปห้องสมุดนั้นฮยอนมินก็แวะมาหาเขาบีบแตรทักน้องหน่อยเรียนราบรื่นดีไหมจ๊ะแต่งตัวแซ่บไม่ไหวและยื่นหนังสือพิมพ์ของฮยอนเดลี่ในวันนี้ให้พระเอกค่ะฉันว่าคุณก็ต้องการฉันนะคะเนื้อหาในข่าวก็คือการพาดหัวค่ะว่าบริษัทมิราเคิลเป็นของอเมริกาถ้าซื้ออาจินยานยนต์ไปเสมือนกับว่าเกาหลียอมศิโรราบให้กับธุรกิจยานยนต์ในอเมริกาคนเกาหลีก็ไม่ยอมสิคะการพาดหัวแบบนั้นทำให้เหมือนอาจินยานยนต์จะตกไปอยู่ในมือต่างชาติเลยอาจจะทำให้การเข้าซื้ออาจินยานยนต์ของคุณพี่โดนัทไม่ได้รับการสนับสนุนค่ะพระเอกก็รีบวิ่งสู้ฟัดทันทีแต่พระเอกไม่มีเวลาเอานางเอกที่เจอระหว่างทางแล้วขอกู้ชีพตัวเองก่อนนะนางเอกมองแก้วกาแฟสองแก้วในมือตัวเองอย่างเศร้าสร้อยและข่าวนี้เบื้องหลังจะเป็นใครได้อีกล่ะคะถ้าไม่ใช่คุณปู่ให้ฮยอนเดลี่เขียนโดยที่ลูกเขยก็ตอบแทนด้วยการให้ข่าวเรื่องที่ประธานของอาจินยานยนต์กำลังโดนอัยการสอบสวนอยู่เรื่องการคอร์รัปชันเลยอาจจะทำให้โดนกักตัวพระเอกรีบมาหาโอเซฮยอนให้ช่วยหาทางซื้ออาจินยานยนต์แต่คุณพี่โอเซฮยอนก็สงสัยตลอดนายเป็นไรอะมีความลับเรื่องชาติกำเนิดหรือยังไงเราไม่มีทางซื้ออาจินยานยนต์ได้หรอกให้ปู่นายซื้อไปมันจะเป็นอะไรนะพระเอกตอบเลยค่ะว่าพอคุณปู่จะไล่พนักงานอาจินออกหมดเมื่อรู้จุดประสงค์โอเซฮยอนก็เหวี่ยงทันทีทำไมไม่บอกผมตั้งแต่แรกถ้ารู้ก็ไม่เริ่มด้วยหรอกผมซื้ออาจินยานยนต์เพราะจะทำกำไรไม่ใช่การกุศลเรื่องจ้างพนักงานคราวนี้สายสัมผัสโดนัทคลองใจได้แตกจริงๆแล้วค่ะไม่แสดงแล้วโอเซฮยอนโยนเอกสารทิ้งความเป็นหุ้นส่วนของเราสิ้นสุดตรงนี้แหละผมวิ่งสามขาโดยที่คู่หูวิ่งไปฝั่งตรงข้ามไม่ได้หรอกพระเอกก็เลยจะไปเจรจากับคุณปู่ด้วยตัวเองแต่โอเซฮยอนก็แอบเป็นห่วงนะคะหวั่นไหวเล็กน้อยคุณจะไปประกาศตัวว่าคนที่คอยหาเรื่องเขาคือหลานชายคนเล็กหรอน่าชื่นใจจังจะรับมือเขาไหวหรือไงพระเอกก็ฟิลขาขึ้นมาค่ะซุนยางต้องการเงินแต่ผมอยากให้คนมีงานทำโอเซฮยอนมั่นใจว่าคุณมีเบื้องหลังแน่ๆถึงได้หมกมุ่นกับเรื่องนี้นะเอาเงินมากมายมาเสี่ยงแต่คราวนี้พระเอกไม่ตอบแล้วค่ะเขาเดินจากไปย้อนไปในอดีตตอนที่พระเอกยังเป็นยุนฮยอนอูในตอนนั้นเมื่ออาจินยานยนต์ล้มละลายพ่อของเขาไปประท้วงพอผู้เข้าซื้ออาจินยานยนต์จะไม่เก็บพนักงานเอาไว้ตำรวจปราบปรามการประท้วงอย่างรุนแรงจนผู้ชุมนุมเลือดตกยางออกและหนึ่งในนั้นที่ออกข่าวก็คือพ่อพระเอกค่ะเมื่อแม่เห็นพ่อตัวโชกเลือดเธอก็ล้มไปทันที และสุดท้ายแม่พระเอกก็เสียชีวิตค่ะ สิ่งที่พระเอกต้องการก็คือการเปลี่ยนแปลงอดีตของตัวเองค่ะ เขาอยากจะช่วยชีวิตแม่ ถึงได้ทำแบบนี้ เมื่อพระเอกมาพบคุณปู่ ก็เจอซองจุนที่มาบอกว่าปู่แกไม่อยู่จ้ะไปซองวาดาเรื่องซื้ออาจินยานยนต์เพราะว่าประธานาธิบดีเห็นชอบด้วยแล้ว แต่ในขณะที่คุณปู่กำลังพูดคุยกับทางรัฐบาล ประธานจินแห่งแดยองก็เข้ามาจอยด้วยค่ะ ตัดมาทางพระเอก เขาถามซองจุนค่ะ ว่าซุนยังจะซื้ออาจินยานยนต์อย่างเป็นทางการแล้วหรอ เขาก็ตอบนะคะ ได้ข่าวว่าประธานาธิบดีสั่งให้ซุนยังกับอาจินควบรวมกิจการ โดยมีแดยองยานยนต์เป็นหัวเรือใหญ่ตาลุงโดนัทก็ต้องกินโดนัทสิคะ พระเอกเข้ามางอค่ะ คุณกินต่อไปเถอะ เดี๋ยวต้องตัดสินใจลงทุนครั้งใหญ่แล้ว มันไม่ใช่การแข่งวิ่งสามขาหรอกครับ เรามาเปลี่ยนเป็นการพายเรือดีกว่า ถึงจะไปคนละทาง แต่เราก็ไปข้างหน้าด้วยกันได้ แม้ฉลาดพูดไม่เคยแผ่ว โอเซยอนยังงอนอยู่ค่ะ เชิดเบาๆ แต่ก็มีใจนะ เมื่อพระเอกบอกว่าผมจะให้หุ้นกับบริษัทยานยนต์ top สิบ ของโลกให้คุณ แล้วโอเซยอนก็เดินทางมาพบคุณปู่ค่ะ โดยเสนอว่าจะทำให้เขาซื้ออาจินยานยนต์ได้ และรักษาซุนยางยานยนต์ไว้ได้ด้วย แต่คุณปู่ตอบว่าผมไม่มีเงินไปสู้กับแดยอง เราก็ไม่อยากสู้กับประธานาธิบดีด้วย โอเซฮยอนเลยเสนอไอเดียค่ะ เราก็แค่ทำให้ซุนยางเป็นบริษัท top สิบ ของโลกก็ได้นี่ แต่คุณปู่ไม่ซื้อไอเดียนี้ค่ะ โทษที ผมไม่เชื่อคำลวงโลกหรอก คุณปู่มาคุยกับทางประธานาธิบดีค่ะ แล้วแกก็แข็งข้อใช่ย่อยนะคะ ไม่อยากจะปฏิรูปกลุ่มบริษัทของตัวเอง และเสนอทางเลือกที่จะโอเคกับทุกฝ่าย ตัวเองได้ประโยชน์ ประธานาธิบดีเองก็จะได้รับการยอมรับจาก ไอ เอ็ม เอช และประชาชนเช่นกัน โอเซฮยอนถามพระเอกว่ามั่นใจได้ยังไง ว่าประธานาธิบดีจะรับข้อเสนอ รัฐบาลชุดนี้เป็นชุดแรกที่เปลี่ยนแปลงการปกครองได้สำเร็จ เขาก็ต้องอยากมีผลงานโบใหญ่ให้ประชาชนเห็นอยู่แล้ว ทางด้านประธานาธิบดีก็พูดตามที่พระเอกพ่อหมอได้ทำนายเอาไว้ ส่วนข้อแลกเปลี่ยนที่คุณปู่เสนอก็คือ ผมอยากได้อาจินยานยนต์ จะได้เพิ่มเทคโนโลยีของซุนยางอิเล็กทรอนิกส์เข้าไป และทำให้กลายเป็น top สิบ ของโลกได้ ทางรัฐบาลก็ถามค่ะ ว่ามีเงินเหรอจ๊ะ และที่มาของเงินนั้นก็คือย้อนไปตอนที่คุณปู่คุยกับโอเซยอนค่ะ เจ้าตัวยื้อคุณปู่ไว้ โดยการเสนอว่าทางมิราเคิลจะให้เงินทุนซุนยางซื้ออาจินเอง และกับหุ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของซุนยางยานยนต์ และการซื้อตัวพนักงานของอาจิน ไม่ให้ไล่ใครออก คุณปู่ก็ตอบไปสิคะ ว่าเงินล้านห้าแสนล้านวอนที่จะให้เจ้าหนี้ผมมีครับ แล้วก็มีการแถลงข่าวโดยคุณปู่เรื่องการซื้อกิจการของอาจินยานยนต์และควบรวมกิจการกันกับซุนยางแล้วจะไม่มีการไล่พนักงานออก ทุกคนดีใจกันมากเลยค่ะ รวมถึงพ่อพระเอกก็ด้วย ในคืนนั้นพระเอกมาที่บ้านของเขาพร้อมกับซองเอกสาร ชาติที่แล้วชีวิตของเขาจบลงอย่างล้มเหลว แต่จุดจบกลายเป็นจุดเริ่มต้น และชีวิตนี้คือโอกาสของเรา ก่อนหน้านี้พระเอกได้ไปซื้อตึกร้านอาหารที่แม่เขาเช่าอยู่นั่นเองค่ะ พระเอกคิดผิดไป ชีวิตนี้ไม่ใช่แค่โอกาสแต่คือปาฏิหาริย์พระเอกเดินไปในซอยค่ะแต่แล้วเขาก็นิ่งเมื่อผ่านสถานที่จัดงานศพเมื่อเดินเข้าไปดูก็พบว่างานศพที่จัดอยู่นั้นคือแม่ของเขาเองค่ะสุดท้ายปาฏิหาริย์ที่พระเอกคิดก็ไม่มีจริงเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตและช่วยชีวิตแม่ได้อย่างที่คิดค่ะจบตอนที่ห้าเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆแอบหน่วงเหมือนกันนะคะเนี่ยในตอนนี้วิวีก็ไม่แน่ใจนะคะว่าแม่พระเอกจะตายด้วยสาเหตุอะไรแต่เราก็ต้องไปติดตามดูกันนะคะซีรีส์เรื่องนี้จะเน้นแนวชิงไหวชิงพริบเรื่องการทำธุรกิจระหว่างปู่กับหลานอย่างโหดร้ายมากๆเลยถ้าวิวี spoil แล้วเพื่อนๆงงหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็บอกกันได้นะคะวิวีจะได้นำไปปรับปรุงในตอนต่อๆไปนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน VIU นะคะหรือว่าจะมารับชมที่ช่องของวิวีก็ได้ค่ะหรือดูแล้วแวะมาดู spoil ในช่องวิวีก็ได้นะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมกันแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ